สวัสดีครับท่านผู้ชม เกม OMG สอง นะครับ ก็ณวันนี้นะฮะหอคุ้ม ดูได้แล้วนะครับ เย่ <laughs> วันนี้เราจะมาดูหอคุ้มกันนะครับ จากที่เราไปดู ยอดกษัตริย์มาก็สามน่าจะประมาณ สองสาม คลิปนะครับ ที่เราไปดูยอดกษัตริย์ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะกลับมากันที่หอคุ้ม นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเราจะดูทางด้านคู่หลักก่อนก็คือ คู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็คู่ทางด้านขวานะ แต่ว่าคู่ตรงกลางเนี่ยยังไม่มีรายงานศึกเข้ามานะครับ ยังไม่มีรายงานศึกเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่งของ ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะเริ่มจากซ้ายนะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมถ่ายหอคุ้มเนี่ย ผมจะไปดูกลุ่ม A ก่อน นะครับ แล้วทีนี้ผมก็มั่นใจว่าจะกลับมาดูคู่ชิงทันนะฮะ แต่สุดท้ายมันกลับมาดูคู่ชิงไม่ทันนะครับทำให้ มันเสียดายนะครับ ผมเองก็เสียดายย้อนหลัง นะครับ เพราะว่าคู่ชิงมันมากนะ มีแต่คนโหดๆนะครับ เขาต้องชนะมาทุกสายแล้วนะครับ เขาถึงมาจบที่คู่ชิงนะฮะ อ่ะ คู่นี้นะครับจะเป็นโจ๊กก๊ก เจอกับ โจ๊กก๊กนะฮะ เป็นโจ๊กปะทะโจ๊กนะครับ แต่ว่า ชุดของขงเบ้งเนี่ยสวยนะ เป็นชุดแบบออกแนวอนาคตนะฮะ ออกแนวไซบอร์ก จะว่าไซบอร์กก็ไม่ใช่นะครับ บอกว่าออกแนวอนาคต จะดูดีกว่า skin สวยนะฮะ เขาเรียกว่า skin นะครับ ทางฝั่งทีมซ้ายเนี่ย มีแต่ผู้หญิงเลยนะฮะ ขงเบ้งเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายนะ <laughs> ยังไม่ใส่เป็นร่างจำแลงนะครับ เขาใส่เป็นร่าง เอ่อ ร่างจำแลงของอนาคตนะฮะ ถ้าเกิดเป็นร่างจำแลงที่เกมเขาแจกเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิง นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ หกต่อห้านะครับ ทางฝั่งขวาเสียไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ เป็นทางด้านตัวอะไรเนาะ มาเลี้ยงเหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับ ระดับนี้เขาไม่เล่นมาเลี้ยงแล้วนะ ไม่รู้ว่าเล่น ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ ผมเองก็จำไม่ได้ โอ้ลืมไปเหลือเกินนะฮะ อายุก็ยังน้อยๆอยู่ อายุสิบแปดเองนะ แต่ฝั่งซ้ายจะได้เปรียบนิดนึงนะ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีเล่าปี่คอยฮิวเลือดให้เรื่อยๆนะครับ แล้วคือที่ผมสังเกตเนี่ย เล่าปี่ทีมซ้ายยังคงไม่โดน damage เลยนะ น่าจะ no damage นะครับ skill มันเข้าไม่ถึงนะครับ ถือว่า ดีอยู่นะ ทางฝั่งของทีมซ้ายเนี่ย เขาเล่นเป็น จูด้งขงเบ้งแบกนะครับ เพราะว่าผมสังเกต damage แล้ว จูด้งกับขงเบ้งเนี่ย damage แรงผิดปกตินะครับ ส่วนเกียงอุยก็ damage แรงอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อย ก็เป็นฝั่งของคุณลูฟี่นะครับ ชนะไป พลังลบสามร้อยยี่สิบสามล้านนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นคู่ทางด้านขวามือนะฮะ ก็จะเป็นคุณแครอทนะครับ เจอกับ เดิม อ่านไม่ออกนะฮะ บุคคลนิรนามนะฮะ แน่นอนนะครับ คุณแครอทก็ต้องเป็นเจ้าก๊กนะครับ ตัวที่พีคๆในทีมเขาก็น่าจะเป็นม้าเฉียวนะที่ผมถูกใจมาก คือ damage ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ damage แรงมากนะครับสำหรับม้าเฉียวซ้ายมือ อ่ะ ตานี้ทีมซ้ายไม่เล่นหิวเลือดนะครับ ทีมขวามือเนี่ยยังคงมีเล่าปี่นะ เป็นเล่าปี่หิวเลือดให้ครับ ถามว่าดีไหมก็ดีระดับหนึ่งนะฮะ มันก็ ฮิวเป็น turn ไปนะครับ ถ้าบวกกับม้าเลี้ยงแล้วก็ไปเจอที่เป็นสัตว์เทพฮิวเลือดเนี่ย ฮิวยับยับนะฮะ แต่ ทางฝั่งของเบ้งกับกวนอูซ้ายเนี่ย ติด ความสามารถของเกียงอุยขวามือนะครับ ก็คือเป็นโซ่สีเขียวนะครับ โซ่สีเขียวเนี่ย ก็เหมือนกับที่ผมได้พูดไว้ในหลายๆคลิปนะฮะว่า มันจะปิดการฟื้นฟูเลือดนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือ จะหิวเลือดไม่ขึ้นนะฮะ พูดง่ายกว่านั้นอีกเลยครับ ก็คือหิวเลือดไม่ได้นะ มันก็มีง่ายสุดแค่นั้นแหละนะครับ เสียบไปฮะสิบเอ็ดล้านเบาๆ damage damage อลังการมากนะครับ ตอนนี้ก็หกต่อสี่นะครับ อ่ะหกต่อสามแล้วนะ <laughs> พลังรบมันก็เหนือเหนือกันอยู่นะครับ คือทางคุณแครอททีมซ้ายเนี่ย พลังเขาสูงสุดในประเทศไทยนะครับ คือไม่มีใครสู้ได้เลย พูดง่ายๆนะฮะ ก็คือสู้ไม่ได้นะครับ แล้วคนทางด้านขวามือเนี่ยก็ต้องโดนชะตากรรมนั้นไปนะก็คือสู้ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นข่าวร้ายเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะที่ จับคู่มาเจอกับ คนที่พลังเยอะสุดในประเทศไทยนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่กระซิบเข้ามาบอกนะครับว่า เขาเป็นอันดับหนึ่งทางด้านพลังรบ นะครับ ส่วนตัวผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ไม่รู้มาก่อนจริงๆนะครับ มีท่านผู้ชมมาบอกนะฮะเนี่ยโอ้สามร้อยห้าสิบสองล้านแล้วนะครับ ประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วเนี่ยยังสามร้อยสี่สิบอยู่เลยนะฮะ ขึ้นมาสิบสองล้านนะครับ ถือว่าขึ้นมาไวมาก ในเวลาแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็อย่างว่านะครับ เลเวลสูงนะฮะ ระบบมันปลดล็อกเยอะ หรือตอนนี้เลเวลเขาอาจจะตันแล้วก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะ ก็เป็นคุณแครอทชนะไปนะครับ สามต่อศูนย์ตา คู่ตรงกลางดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มานะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์ย้อนหลังกัน นะครับ เราจะดูทางฝั่งซ้ายสามคู่นะครับ แล้วก็ ปิดคลิปนะฮะ ส่วนวันคลิปต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมาดูขวามือนะฮะ ดูทีมขวามือแล้วก็คู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยทีม B ทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะจบคลิป รอบต่อไป นะพอคลิปที่สามหรือคลิปต่อจากนั้นอีก เราก็จะมาดูกลุ่ม B ขวามือกับตรงกลางนะครับ แล้วก็ กลุ่ม C ซ้ายมือนะฮะ มันจะเรียงกันแบบเรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรียงแบบนี้ไปเรื่อย โอเคนะครับ คู่ต่อไปเป็นอาหมิงกับเวรกรรมนะฮะ มาดูสิ อาหมิงนี่งอกกแน่นอน อ้าว <laughs> ใช่นะฮะ อาหมิงนะครับ คนไหนไม่รู้นะ น่าจะเป็นฝั่งของกองกำลังหรือเปล่า นะฮะ เกมมันจับคู่ซ้ายขวามาไม่เหมือนกันนะบางทีหน้าบอร์ดเขียนอยู่ซ้ายมือ แต่ทีมเขาไปอยู่ขวามืออะไรอย่างนี้นะฮะ เกมอาจจะบั๊กนะครับ อ่ะนั่นไง ติดยั่วยวนไปฮะสำหรับลกซุนขวามือ และป่าโป้ก็โดดไปนะครับ ยี่สิบสามล้านนะ แต่ว่า สร้าง damage ได้นะครับ แต่ว่า ฆ่าใครไม่ได้เลย แต่ก็ทำให้ศัตรูเจ็บหนักนะครับ แล้วก็ลกซุนกับคุณเอ็งเนี่ยก็ ติดมึนงงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หัวหมุนๆไปหนึ่ง turn เบาๆ สำหรับซีรีส์เกมนี้นะฮะเราก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำหอกษัตริย์นะฮะ pvp มหายอดมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ หอคุ้มนะฮะแล้วก็จะอยู่กับวนๆอยู่แบบนี้แหละนะครับ วนๆอยู่แบบนี้แหละ ไอดีใหม่ผมที่เล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะ ณ ตอนนี้ก็พลังหนึ่งล้าน เกือบเกือบหนึ่งล้านสองแสนนะครับ เกือบเกือบนะ พลังขึ้นค่อนข้างที่จะไวนะครับ เพราะว่าผม ผมปั้นทั้งทีมพร้อมกันนะครับ ปั้นมันพร้อมกันไปเลย นะฮะ คือส่วนตัวผมรู้สึกว่า ช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดเราปั้นทั้งทีมเนี่ย เราจะลุยด่านได้ง่ายนะครับ ลุยด่าน ลุยหอคอยขังมารนะฮะ คือตอนที่ผมเอ่อ อัพเฉพาะตัวแบกเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาประมาณเกือบๆสองอาทิตย์เลยนะ ในการไต่หอคอยถึงชั้นที่สามสิบนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยากนะฮะ แต่พอผมมาเปลี่ยนนะครับ เซิร์ฟหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมอัพทั้งทีมพร้อมกันนะครับ ปรากฏว่าผมใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ในการไต่หอคอย จากชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามสิบนะครับ บ่งบอกเลยว่าการอัพทั้งทีมถ้าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย ดีนะดีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางเกมถึง late game นะถ้าถามว่าอัพทั้งทีมอัพได้ไหมนะครับ มันก็อัพได้นะฮะส่วนตัวผมมองว่าอัพได้นะครับ แต่ถ้าเราไปเจอเอ่อคนที่เขาอัพเฉพาะตัวแบกเนี่ย เราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะฮะ สมมุติว่าเราเล่น เราเล่นกองกำลังเนี่ยนะฮะ ลิโป้ทีมเราเนี่ยพลังล้านหนึ่ง นะครับอันนี้คืออัพทั้งทีมนะลิโป้เราพลังหนึ่งล้านนะครับลิโป้เขาพลัง ล้านห้านะฮะพลังสักล้านสี่ล้านห้า นะครับพลังที่ต่างกันค่า stack ก็ต่างกันนะครับเราอาจจะแพ้ทางฝั่งของล้านห้าก็ได้นะครับ แต่ทีมเราเนี่ย team fight support อะไรเราจะมันมันจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราอัพทั้งทีมพร้อมกัน ส่วนทีมขวามือที่มีเอ่อที่ตัวแบกโหดแต่ตัว support ไม่โหดเนี่ย เขาก็อาจจะเล่นยากในระดับหนึ่งนะครับแต่มัน มันมันพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าแบบไหนมันดีที่สุดนะครับแต่ว่าช่วงต้นเกมผมมองว่าการอัพทั้งทีมดีที่สุดนะฮะไต่หอคอยไต่ด่าน dungeon นะครับไปได้ง่ายมาก มันอัพทั้งทีมนะครับมันจะช่วยกันตีนะ โอเคนะครับต่อไป เป็นคู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็นลูฟี่กับอาหมิงนะฮะ ลูฟี่น่าจะเล่นจกกกนะ อ่าใช่นะฮะเล่นจกกกทั้งสองคนเลย นะครับไม่ใช่ละ <laughs> เล่นงอกกเออ งอกกเจอกับจกกกนะครับ โซ่เขียวหน่อยเอ้ไม่ใช่โซ่แดง มัน มันนอนดึกมันเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะอึนๆมึนๆหน่อยนะ แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ยอดวิวจะ drop ช่วงนี้ยอดวิวตกนะฮะเอาง่ายๆคือ คนดูดูน้อยลงนะครับ จากปกติเนี่ยสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยวิวนะฮะแต่ช่วงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับ ผมก็ถ้าถามว่าผมซีเรียสนะส่วนตรงนี้ไหมนะผมก็ ไม่ซีเรียสนะฮะคือ การทำ YouTube เนี่ยมันก็เหมือนกับการไปขายของที่ตลาด นะครับ จริงๆนะฮะ การทำ YouTube เหมือนการทำ เหมือนการไปขายของที่ตลาดทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่า แม่ค้าเนี่ยขายของนะครับ บางวันก็ขายได้เยอะ บางวันก็ขายได้น้อยนะครับเป็นผลมาจากคนอาจจะไปเดินน้อยคนอาจจะไปเดินเยอะ นะครับ ส่วน YouTube ก็เหมือนกันนะครับ มีคนทำคลิปมันก็ต้องมีคนดูคลิปใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกันนะฮะวันนี้คนดูเยอะวันพรุ่งนี้คนดูน้อยวันนี้คนดูน้อยพรุ่งนี้คนดูเยอะมันก็สลับกันมันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะมันอาศัยกัน นะครับ ตอนนี้ผมยังหาเงินจาก การทำคลิป YouTube ไม่ได้ นะครับเพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงนะ แต่ว่ายอดชั่วโมงในการดูเนี่ยเกิน สี่พัน ชั่วโมงไปแล้ว นะครับประมาณตอนนี้น่าจะ สี่พันหกร้อย ครับ สี่พันหกร้อย นะฮะถือว่าเยอะนะครับ อ่ะเป็นคุณลูฟี่กับ ที ยู อี อ่านว่าตัวหรือเปล่า <laughs> อ่ะเป็นกองประทัดยกนะครับ มันก็ต้องพึ่งกันนะฮะ <coughs> ส่วนตัวผมก็ <coughs> ไม่ได้อะไรมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เรียนออนไลน์นะฮะ เรียนออนไลน์ คืองานคือการบ้านอะไรต่างๆนี่มันเยอะนะครับ แล้วทีนี้ อยู่ในยุคที่เรียนไม่รู้เรื่องนะฮะ เรียนไม่รู้เรื่องเลย ผมกล้าพูดเลยนะฮะ <coughs> ขนาด <coughs> คือขนาดมัธยมต้นเนี่ยยังลำบากนะฮะ แค่เรียนออนไลน์ยังลำบาก แล้วผมที่เรียนปวสหนึ่งเนี่ย จะลำบากขนาดไหนนะฮะ <laughs> ก็จริงอยู่นะฮะที่สายอาชีพเนี่ย วันหนึ่งมันเรียนสองวิชานะครับ แต่ว่ามันเรียนสองวิชานะครับวันหนึ่ง แต่วิชาหนึ่งมันกี่ชั่วโมงนะฮะ โอ้ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว แล้วทีนี้คำนงคำนวณนะฮะ โอ้โห ตาย ใช้เลยตายอย่างเดียวนะฮะ ใครมันจะไปสอบได้นะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมโมโหให้ครูมากนะ จนผมโพสต์เฟซด่าเลยนะครับ คือมันเป็นวิชาเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเขียนแบบสามมิติ ถ้าถามว่ามันง่ายไหม มันก็ง่าย มันยากไหม มันก็ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจ pattern เข้าใจรูปภาพนั้นๆ เราก็วาดได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับ คือตอนเรียนเนี่ย เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับ แต่พอตอนที่ครูนัดสอบเนี่ย ให้ไปสอบอยู่ที่วิทยาลัยนะครับ ให้ไปสอบอยู่วิทยาลัย แล้วทีนี้มันจะไปสอบได้ยังไงนะครับ คือมันเรียนออนไลน์นะครับ แต่ตอนสอบนะให้สอบจริงนะฮะ ใครมันจะไปสอบได้นะฮะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เถอะนะครับ ถึงไม่ได้เรียนก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้โห มันเก็บกดนะครับ มันก็ปัจจัยหลายอย่างนะ ไม่ได้เป็นแค่วิชาเดียวนะครับ สองถึงสาม วิชาเลยนะที่เป็นแบบนี้นะฮะ <coughs> ถ้าเป็นช่วงประถมมัธยมมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ อันนี้คือมัน มันปวสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพูดได้ง่ายก็คือปริญญาตรีปีที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อนุปริญญานะครับ แล้วผมเรียนสายช่างนะฮะ คำนวณมาเต็มนะครับ คือผมกล้าพูดเลยว่าตอนปวชเนี่ย จับประแจเกือบจะทุกวันนะครับ จับประแจจับเครื่องมือเกือบทุกวันนะครับ ตอนปวช พอขึ้นมาปวสนะครับ น็อตตัวเดียวผมยังไม่ได้ขันเลยนะฮะ <laughs> กล้าพูดเลยนะครับ ขึ้นมาปวสน็อตตัวเดียวยังไม่ได้จับ ประแจไขควงยังไม่ได้จับเลย ตั้งแต่ขึ้นปวสหนึ่งมา คือให้เรียนแต่อะไรล่ะ ให้เรียนแต่ทฤษฎี ให้เรียนแต่คำนวณนะฮะ คือผมไม่ได้อยากได้คำนวณ ผมอยากได้วิชาช่าง อยากซ่อมรถเป็น คือไม่ต้องเอาคำนวณมาสอนผมก็ได้นะ คือยังไงดีล่ะ ถ้าผมพูดเร็วต้องขออภัยนะครับ ผมเป็นคนที่แบบ เวลาจริงจังกับคำพูดแล้วจะชอบพูดเร็วนะฮะ คือ ยังไงดีล่ะ ตอนที่สมัครเรียนเนี่ย เขาน่าจะให้เลือกนะครับว่า จะเรียนจะจบไปเป็นช่าง หรือจะจบไปเป็นวิศวกรนะครับ ถ้าจบไปเป็นช่างก็จะสอนปฏิบัติให้วันเว้นวัน ถ้า เอ่อ <coughs> ถ้าจะจบไปเป็นวิศวกรไปออกแบบเนี่ย จะสอนคำนวณให้ จะสอนทฤษฎีให้หนักๆหน่อยนะฮะ คือตอนสมัครเรียนมันน่าจะเลือกแบบนี้ได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม ผมก็นอนคิดอยู่นะครับว่าเออ ถ้าตอนสมัครเรียนมันเลือกแบบนี้ได้นะครับ ชีวิตคงไม่ต้องเจอเลขไปอีกนานนะครับ คือผมกล้าพูดเลยนะ ผมเป็นคนที่ ถ้าเป็นเลขบวกลบคูณหารเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็พอที่จะ ทันเคาน์เตอร์เซเว่นนะครับ สมมติว่าซื้อขนมสักห้าห่อ ห่อละสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะฮะ ก็คิดเลขทันนะครับ ก็ไม่ได้เร็วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไป สมองไม่ตื้อนะฮะ แต่ว่าการเรียนปวสหนึ่งเนี่ย โอ้โห อยากจะบอกนะครับว่า บวกลบคูณหารเนี่ยนอนฝันเอานะฮะ ไม่มี นะครับ ไม่มีบวกลบคูณหารนะฮะ มีแต่อะไรอ่ะ <coughs> อย่างเทอมนี้นะฮะก็ แคลคูลัสหนึ่งนะครับ คือแคลคูลัสเนี่ย ใครที่เรียนผ่านก็รู้นะครับว่า มันแทบจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วนะฮะ เหมือนเอาภาษาอังกฤษมาบวกเลขกับโรมันไม่ไหวนะครับ แคลคูลัสว่า หนักแล้วนะฮะ ครูสอนแคลยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ คือเรียนจบปริญญาโทแล้ว อีโก้แกสูงนะฮะ แต่ความเป็นคนแกเนี่ยน้อยนะครับ กล้าพูดเลยนะฮะ วันนี้ผมก็โพสต์ด่าไปในเฟซนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ คือ ผมก็เล่าให้แม่ฟังนะฮะ แม่ผมก็บอกว่า นักเรียนที่ด่าครูดูถูกครูเนี่ยมันไม่เจริญหรอกนะครับ คือยังไงดีล่ะ ผมถึงผมนี่ปี๊ดแตกเลยนะ ผมบอกแม่ผม คือแม่ต้องไปเจอในสิ่งที่ผมเจอ ผมพูดแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะเป็นแม่ ผมพูดออกไปเลยนะ คือมันโมโหจริงๆนะครับ คือจรรยาบรรณในการเป็นครูเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ พูดง่ายๆนะครับ มันไม่ไหวนะ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ คือแคลคูลัสหนึ่งเนี่ย มีหนึ่งแล้วต้องมีสองใช่ไหมครับ มีสองต้องมีสาม แคลคูลัสหนึ่งแคลคูลัสสองนะครับ แคลคูลัสหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นปวสนะครับ ส่วนแคลคูลัสสองเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เรียนวิศวะเรียนปตรี นะครับ แคลคูลัสหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับ มีลิมิตนะฮะ มีลิมิตนะครับ มี พีชคณิตนะฮะ พีชคณิตนะครับ แล้วก็ตรีโกณมิติ ลอการิทึมนะฮะ exponential นะครับ sec cosec โอ้โห คือ <laughs> ไม่พูดดีกว่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่จะ ปีหน้าที่จะขึ้นปวสหนึ่งเนี่ยจะขวัญเสียซะก่อนนะครับ ผมขอไม่พูดเยอะไปกว่านี้นะฮะ ถ้าเจอครูดีวิชามันก็ง่ายนะครับ ถ้าเจอครูยากวิชาง่ายมันก็จะกลายเป็นยากนะครับ ไม่ไหวนะครับ บอกเลยว่าไม่ไหว อ่ะ ขออภัยนะครับที่บ่นให้ฟังนะครับ คือมันไม่ไหวจริงๆนะฮะ ผมหนีคำนวณมาจากม หก ยังมาเจอคำนวณของสายอาชีพ คำนวณสายอาชีพโคตรจะหนักนะฮะ <laughs> โอ้ตายนะครับ ใช้คำว่าตายได้คุ้มมาก <laughs> มันจะสอบได้ไหมนะเนี่ย เรียนออนไลน์นะครับ แต่สอบไม่สอบปฏิบัติจริง ใครมันจะไปทำได้นะฮะ แบบ จุดธูปเลย จุดธูปเก้าดอก ไหว้ดอนปู่ตาเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้พึ่งสมองแล้วนะครับ พึ่งดวงล้วนๆนะฮะ <laughs> อ่ะ ขออภัย ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ เอ่อ อาจจะ บางท่านอาจจะไม่ได้อยากฟังนะฮะ หรือบางท่านอาจจะกำลัง ต้มมาม่ามากิน ตอนที่ผม ตอนที่ดูคลิปนะฮะ <laughs> คือผมบ่นให้ฟังนะครับ แต่ผมจะไม่พูดลึกไปกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่จะเรียนปวสหนึ่ง ในปีหน้า จะขวัญเสียกันซะก่อนนะครับ แต่ผมพูดมาขนาดนี้คงเสียไปแล้วแหละ นะครับ คือ เราเลือกที่จะเรียนแล้วเราก็ต้องเรียนให้ได้นะครับ เกรดหนึ่ง เกรด หนึ่งจุดห้า เกรดสอง ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ อย่างน้อยก็พอถูๆไถๆไป นะฮะ ขนาดรุ่นพี่ผมนะฮะ รุ่นพี่ผมประมาณปีหนึ่งสองปีนะครับ คือแกเรียนไม่เก่งนะฮะ เรียนไม่เก่งเลยนะครับ แต่ว่า แกอาศัยแบบ เอ่อ ประจบนะฮะ ประจบครูนะครับ แล้วก็ คือนิสัยที่เข้าคนง่ายนะฮะ มันก็เลยง่ายไปทุกอย่าง นะครับ อาจจะไม่เรียน เรียนไม่เก่งมากนะฮะ แต่พอคะแนนออกมาแล้ว ได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบห้า ได้หกสิบ เกรดหนึ่ง เกรดสอง แกก็เอา นะครับ ผมก็เอาเหมือนกันนะฮะ จะไม่หวังเกรดสี่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ได้เกรดสี่ก็ตอนประถม ได้แค่นั้นแหละนะครับ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ ฟังผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไม่รู้ว่าฟังจบได้ยังไงนะครับ <laughs> จมเก่ง ไม่ใช่จมบน บนเก่งจริงๆนะ อายุเพิ่งสิบแปดนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ เรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็จะสอบ ในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะครับ ก็ อวยพรนะครับ ขอให้ สอบได้นะครับ อย่าให้มันได้สอบนะ ต้องสอบให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้สอบเนี่ยมันยากนะครับ ถ้าเราสอบได้มันจะง่ายมั้ง <laughs> ส่วนตัวผมก็ พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ การบ้านก็ กองทับอยู่แบบนี้แหละนะฮะ วางๆไว้นะฮะ วางๆไว้ <laughs> ช่วงช่วงสัปดาห์ สิบห้า สิบหก ค่อยทำนะครับ เพราะว่าแกก็ไม่ได้กำหนดนะว่า แกไม่ได้กำหนดเวลาส่งงานนะครับ ทีนี้มันก็จะ มันก็จะถมกันไปเรื่อยเลยฮะ คือสั่งงานทุกวันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร แต่ได้ยินมาว่าจะเอาไป ทำเกี่ยวกับประเมินนะฮะ เอาผลงานที่ตัวเองสอนเด็กเนี่ย สั่งการบ้านสั่งงานเด็กเนี่ย เอาไปประเมินนะฮะ แล้วก็เอาไปโชว์ให้ผอ.ดูนะครับ เป็นเรื่องที่ควรทำไหมนะฮะ เป็นเรื่องที่ควรทำหรือเปล่านะครับ ไม่ควรทำนะฮะ ใครที่ทุกข์ที่สุดนะครับ นักเรียน นักศึกษานะครับ ครูเนี่ย ครูแกทำงานแลกเงินนะครับ อันนี้เข้าใจ ครูทำงานแลกเงินนะครับ แต่นักเรียนเนี่ย ทำงานช่วยแม่ ขอเงินแม่ ไปเรียนหนังสือ จ่ายค่าเทอมเข้าวิไล เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ คือก็เข้าใจนะครับว่าครูก็เคยเรียน ครูก็เคยเป็นนักเรียนนะครับ อันนี้เข้าใจนะฮะ แต่ว่าเวลาที่ได้เป็นครูแล้วเนี่ย กรุณา อย่าเพิ่มอีโก้ ให้เพิ่มความเป็นมนุษย์เข้าไปนะครับ จริงๆนะฮะ เจอมาเยอะนะครับ ไอ้พวกครูที่แบบ อีโก้สูงๆนะฮะ ความเป็นคนต่ำๆเนี่ย เอาเลยนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ คิดว่าคำพูดผมเนี่ยมันอคติ คำพูดผมมันพูดแรงเกินไป ด่าได้ นะครับ คอมเมนต์ด่าได้เต็มที่นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่า ร้อยละเก้าสิบเก้านะครับ คงไม่มีคนด่าผมแน่นอน เพราะว่า เรียนออนไลน์เนี่ย มันเครียดนะฮะ มันเครียด มันโอ้ทุกอย่างมันถาโถมไปหมด นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรียนไม่รู้เรื่องอันนี้ไม่ว่านะครับ แต่ไอ้ประเภทที่ว่าเรียนออนไลน์ เวลาสอบไปสอบปฏิบัติจริงเนี่ย สอบจริงๆนะครับ แล้วก็ เวลาสั่งการบ้านเนี่ย เก็บกดเหรอนะฮะ สั่งเอาสั่งเอานะครับ เบาๆลงหน่อยนะฮะ เรื่องประเมินเบาๆลงหน่อย นะครับ เด็กมันจะตายแล้วนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาเห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หวังว่า คำพูดของผมในวันนี้นะครับ จะพูดแทนท่านผู้ชมหลายๆคน นะเพราะว่าท่านผู้ชมที่ติดตามผมส่วนมากเนี่ย อายุยังไม่เยอะนะครับ บางท่านอายุ สิบสอง ปี ยังป หก ม หนึ่ง อยู่เลยนะครับ บางท่าน สิบสอง ปี บางท่านก็ สิบแปด ปีนะฮะแต่อยู่ในโซน อยู่ในโซนวัยรุ่นนี่แหละนะครับ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี นะครับ ก็จะมีความคิดเหมือนกับผมนี่แหละ เพราะว่าผมก็ สิบแปด ปีเองนะครับ คิดเหมือนผมแน่นอนร้อยละเก้าสิบเก้าเลย นะครับ เก้าสิบเก้าในร้อยเลยนะฮะ อ่าโอเคนะครับ มันก็มีประมาณนี้แหละนะฮะหวังว่าจะ ท่านผู้ชมจะสบายใจขึ้นนะฮะหลังจากที่ฟังผมบ่น นะครับท่านผู้ชมอาจจะแบบเออสบายใจขึ้นนะอย่างน้อยก็มีคนเจอและตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละนะก็ทุกข์ยากลำบากเห็นเหมือนกันนะครับก็ ดิ้นรนกันต่อไปนะฮะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้หาเงินใช้เองนะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่หาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับก็ ขอให้สู้ๆตั้งใจทำงาน นะครับงานคือเงิน เงินคืองานไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน นะครับท่องไว้เลยนะฮะท่องคำนี้ไว้ขึ้นใจนะครับถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินใช้หรอกแต่ถ้าเรามีเงินใช้แล้วไม่ได้ทำงานเนี่ยเรากำลังเป็นภาระของคนอื่นอยู่ นะครับ แหมวันนี้มาในแนวไลฟ์โค้ชเลยเนี่ยแหม กัปตันเบนซ์ไหมไม่ใช่กัปตันเบนซ์นะฮะ <laughs> ผมติดตามอยู่นะกัปตันเบนซ์จะพูดดีมากนะฮะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ